ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
ข้าชื่อ Yanfei ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายแห่งลีเย่และอย่าไม่ต้องสงสัยข้าน่ะไร้เทียมทานข้าน่ะรู้รอบรู้จริงในทุกข้อกฎหมายจำเอาไว้ให้ดีล่ะกฎหมายน่ะเป็นได้ทั้งข้อผูกมัดและเครื่องมือ เพียงการปฏิบัติตามกฎหมายก็จะได้รับวิธีที่แก้ปัญหาทั้งหมด เย้ ฮะ มอดไหม้ไปซะ เย้ เย้ได้เวลาพิพากษา เอ้ยยังไงซะเจ้าสามารถพึ่งพาข้าได้ตลอดเวลาเลยนะ